ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยหมดเวลากินบุญเก่าแล้วครับ จากนี้ไปต้องสร้างบุญใหม่แล้วครับ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ครับ และนี่คือ 5 มรสุมที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะตอนนี้นะครับ เหมือน 10 ปีที่ผ่านมาเขาเรียกว่าเป็น lost decade เลย คือหายไปทั้งทศวรรษเลยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระ แต่ว่า EP นี้ไม่สนุกครับ EP นี้เนี่ยค่อนข้างจะเครียดนะครับ เพราะ EP นี้เราจะว่าด้วยเรื่อง หมดบุญเก่า ไทยอยู่ยากด้วย 5 มรสุมนี้ ก่อนอื่นเนี่ยขอเริ่มต้นด้วยคำถามนะครับ ตอนนี้ใครบ้างรู้สึกว่าประเทศไทยรู้สึกว่าอยู่ยาก คอมเมนต์ข้างล่างได้ไหมครับ อยากจะบอกว่าจากนี้ไปประมาณสัก 10 20 30 ปีโดยส่วนตัวนะผมคิดว่าเราจะอยู่ยากขึ้นกว่านี้มากๆเลยครับ เพราะว่ามันมี 5 ปัจจัยหรือว่า 5 มรสุมด้วยกันเนาะ ตอนนี้จะเรียกว่าประเทศไทยเนี่ยหมดบุญเก่าแล้วก็ว่าได้นะ 5 มรสุมที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปกันที่ข้อ1เลยครับ ข้อที่ 1 คือเศรษฐกิจและการเมืองครับ เวลาที่จะพูดว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็มีตัวชี้วัดไม่กี่ตัวนะครับ ตัวแรกคือ GDP ครับ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย GDP ไทยของเราเนี่ยค่อนข้างจะโตช้า แล้วก็โตช้าลงเรื่อยๆนะครับ ดูจากตัวเลขก็ได้โดยเฉพาะตั้งแต่หลังช่วงโควิดมาเนี่ยเราเนี่ยถือว่าโตช้าลงมาก ถ้าเปรียบเทียบกับยุคก่อนนะครับ และถ้าเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เราก็โตช้ากว่าเพื่อนบ้านด้วยเช่นเดียวกัน นอกจาก GDP แล้วนะครับ มาดูตลาดหุ้นกันบ้างครับ วันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยเกือบจะหลุด 1,300 จุดแล้วนะครับ หุ้นไทยเนี่ยเคยทำจุดสูงสุดที่ประมาณ 1,800 จุด ตอนนี้ที่ประมาณ 1,300 นะครับ อีกตัวเลขหนึ่งก็คือพันธบัตรรัฐบาลไทยครับ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนหุ้นเลยครับ ก็คือนักลงทุนต่างชาติแล้วก็สถาบันเนี่ยก็เริ่มขายพันธบัตรรัฐบาลไทยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคำถามต่อมาอะไรทำให้เศรษฐกิจไทยแย่ลง เหมือน 10 ปีที่ผ่านมาเขาเรียกว่าเป็น lost decade เลยคือหายไปทั้งทศวรรษเลยนะครับ หลักๆมีหลายปัจจัย แต่ผมขอพูดแค่ 2 อย่างครับ 1 คือเราขาดนวัตกรรมของตัวเอง และ 2 คือการเมืองครับ สังเกตได้เลยครับว่าประเทศที่เจริญแล้วนั้นล้วนมีนวัตกรรมเป็นของตัวเองทั้งสิ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นไต้หวันใช่ไหมครับ ไต้หวันเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางเลยของเซมิคอนดักเตอร์ สิงคโปร์เนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางการเงินของโลก แล้วก็มียูนิคอร์นหลายตัวนะครับ หรือไปดูอย่างเช่นเกาหลีใต้ก็ได้ครับ ส่งออกทั้งเทคโนโลยีทั้งความบันเทิง ดนตรีละครหนังส่งหมดนะครับ แต่ประเด็นสำคัญคือประเทศที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้น ย้อนกลับไปเมื่อ 30 40 50 ปีที่แล้ว เคยเท่ากับเรา หรือแย่กว่าเราด้วยซ้ำครับ คำถามคือในช่วง 4-5 ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเราไปทำอะไรกันอยู่ ต่อมาเรามาเปรียบเทียบตลาดหุ้นกันบ้างครับ ก็คือหุ้นที่อเมริกากับตลาดหุ้นไทยครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ ประมาณปี 2004 กับปัจจุบัน 2024 นะ ดูที่อเมริกาก่อน จะสังเกตว่า ท็อป 10 ของบริษัทเมื่อ 20 ปีก่อนนะครับ กับปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะต่างกัน จะสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะหมดเลย แล้วก็มีหลายบริษัทนะครับที่หลุดโผ ท็อป 10 ไป ทีนี้มาดูของไทยบ้าง 20 ปีที่แล้วกับปัจจุบัน จะสังเกตว่า บริษัทนั้นหน้าตาเดิมๆ 20 ปีที่แล้วเป็นยังไง 20 ปีนี้ก็ยัง list เดิม มีการเปลี่ยนแปลงไม่กี่บริษัทเท่านั้นเอง นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างว่า 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราขาดนวัตกรรมจริงๆ สุดท้ายไปดูจำนวนยูนิคอร์นกันบ้างคือบริษัทที่มีมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐครับ มาดูว่าประเทศที่เมื่อก่อนนะเคยเท่ากับเราหรือแย่กว่าเราเนี่ยทุกวันนี้เขามียูนิคอร์นกี่ตัวกันเนาะ อินโดนีเซียเนี่ยมี 15 ยูนิคอร์น สิงคโปร์มี 26 ยูนิคอร์น เกาหลีใต้มี 18 ยูนิคอร์น ประเทศไทย มี 4 ยูนิคอร์น เหตุผลที่ 2 ที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ค่อยไปไหนนะครับก็คือการเมืองครับ ประเทศไทยเนี่ยมันมีคนอยู่แค่ 2 กลุ่มนั่นเองครับ คืออภิสิทธิ์ชนกับประชาชน กลุ่มนี้สบายสบายตลอดเลย ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงยุคไหน สบายตลอด ที่เดือดร้อนคือประชาชนครับ ตั้งแต่ปี 2475 จนถึงปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยมีรัฐประหาร ทั้งหมด 13 ครั้ง อย่างที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ประเทศอย่างเช่น สิงคโปร์ไต้หวัน หรือเกาหลีใต้เนี่ย เมื่อก่อน 3 ประเทศนี้เคยเหมือนเราเป๊ะๆเลย คือรายได้ต่อหัวต่อคนเนี่ยเท่ากัน หรือบางประเทศแย่กว่าเรา เช่นสิงคโปร์ แต่ทุกวันนี้คือไปไกลกว่าเราเยอะ ความเห็นส่วนตัวนะครับหนึ่งในเหตุผลหลักเลยคือ เรามีการทำปฏิวัติรัฐประหารบ่อยเกินไป ถ้าผมเปรียบคือเหมือนทุกประเทศอะ ออกวิ่งมาราธอนพร้อมกัน ประเทศอื่นเขาก็วิ่งของเขาไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ของเราเนี่ยวิ่งไปแล้วมีคนบอกให้หยุด เป็นระยะระยะบ่อยครั้ง มันก็แน่นอนก็ต้องถึงช้ากว่าเขาอยู่แล้วไหมครับ แล้วเราเนี่ยพึ่งบุญเก่าไม่ได้แล้ว บุญเก่าของประเทศไทยคือท่องเที่ยวที่แบกทั้งประเทศมาตลอดเลยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มไม่พอแล้วครับ เราจะยิ่งถูกประเทศอื่นทิ้งไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็จะเดือดร้อนลงเรื่อยๆครับ ซึ่งเมื่อข้อ 1 แย่ ข้อ 2 ก็เลยแย่ตาม นั่นก็คือเรื่องของปัญหาหนี้สินครับ หนี้สินเนี่ยหลักๆในประเทศมี 2 อันก็คือหนี้ครัวเรือนกับหนี้สาธารณะครับ เอาหนี้ครัวเรือนก่อน คนไทยจำนวนมากเจอปัญหานี้คือรายได้ไม่ค่อยเพิ่มขึ้น แต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นตลอดเวลาครับ เลยทำให้รายได้ไม่ค่อยพอรายจ่าย ซึ่งก็เลยนำไปสู่หนี้นั่นก็คือหนี้ครัวเรือนครับ ปัจจุบันเนี่ยหนี้ครัวเรือนไทยอยู่ที่ 91.4% ต่อ GDP เนาะ ถ้าพูดกันง่ายๆเลยคือ ถ้าเราหาเงินได้100 บาทตอนนี้เราใช้หนี้ประมาณ 91 บาทแล้ว ตัวเลขต่อไปเนี่ยคุณจะตกใจมากครับ ย้อนกลับไปเมื่อเพียงแค่ 20 ปีที่แล้วเองนะ ทราบไหมครับว่าตอนนั้นหนี้ครัวเรือนไทยเท่าไหร่ คำตอบคือ เพียงแค่ 31.5%ครับ แค่ 20 ปีหนี้ครัวเรือนเราเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า ถ้าลงทุนแล้วเพิ่มขึ้น 3 เท่าคือยอดเยี่ยมใช่ไหมครับ แต่เนี้ยหนี้เราเพิ่มขึ้น 3 เท่า เวลาพูดถึงหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันคือหนี้ในระบบเท่านั้นนะครับ จริงๆเนี่ยเรายังมีหนี้นอกระบบด้วยนะครับ ซึ่งไม่รู้จริงๆว่ามันใหญ่แค่ไหน ไม่รู้ว่ามันมากแค่ไหน ทีนี้มาดูหนี้สาธารณะกันบ้างครับหนี้สาธารณะถ้าเข้าใจง่ายๆคือเป็นหนี้ของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60% แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเพียงแค่ 10 ปีที่แล้วเองนะครับ หนี้สาธารณะของเราเนี่ยอยู่เพียงแค่ประมาณ 40% ครับหนี้ไม่ได้แย่เสมอไปนะครับถ้าเป็นการกู้ยืมมาแล้วจัดสรรอย่างดีเนาะแล้วทำให้ประเทศชาตินั้นเติบโตขึ้น แน่นอนเป็นเรื่องที่ดีครับคุ้มค่าใช่ไหมแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้หนี้สาธารณะเราเพิ่มขึ้นแต่ว่า GDP ของเราก็ไม่ได้โตมากเลยไม่แน่ใจว่าเงินตรงนี้ไปไหนบ้าง เรื่องหนี้เนี่ยมีเยอะนะครับแต่ว่าด้วยเวลาไม่พอครับมันมี5มรสุมด้วยกันแนะนำว่าย้อนกลับไปดูแบบลึกๆได้เลยนะครับอีก EP หนึ่งของเรานะตามที่ขึ้นให้บนหน้าจอนะครับ ต่อกันที่มรสุมที่3ครับนั่นคือสังคมสูงวัยครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศไทยเกิน 50% ของประเทศในโลกใบนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเข้าสู่สังคมสูงวัยไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเนี่ยนำหน้าไปนานแล้วนะครับยุโรปก็นำหน้าไปนานแล้วนะครับแต่เมืองไทยเนี่ยต่างไปตรงที่ว่าเกษียณแล้วก็ยังมีตังค์ไม่พอครับก็เลยทำให้เขาต้องทำงานต่อไปอัตราการเกิดของไทยเนี่ยก็ลดลงมากนะครับย้อนไปปี 1960 นะครับเมื่อก่อนนะครับต่อผู้หญิง1คนเนี่ยจะมีเด็กอยู่ที่ประมาณ 6.3 คนครับแต่ปัจจุบันเนี้ยต่อผู้หญิง1คนนะจะมีเด็กเพียงแค่ 1.5 คนครับมันจึงทำให้คนไทยเนี่ยอยู่ยากขึ้นและจะอยู่ยากขึ้นไปกว่านี้เรื่อยๆในอนาคตนะครับปัญหาของประเทศที่ผู้สูงอายุเยอะนะครับมีหลายเรื่องด้วยกันหลักๆผมนึกถึง3ข้อด้วยกันนะข้อแรกเลยคือเศรษฐกิจเติบโตช้าลงครับเพราะแน่นอนคนแก่เยอะใช่ไหมหนุ่มสาวน้อยใช่ไหมครับข้อ2ครับ รายได้น้อยลงแน่นอนเก็บภาษีได้น้อยลงใช่ไหมครับข้อ3ต่างชาติก็ไม่อยากมาลงทุนด้วยครับถ้าเขาเลือกได้ระหว่างประเทศที่คนแก่เยอะกับวัยรุ่นเยอะเขาต้องเลือกวัยรุ่นเยอะอยู่แล้วครับถ้าเปรียบไปง่ายเลยคือไทยกับเวียดนามครับทำไมตอนนี้ใครๆก็ไปเวียดนามเพราะเวียดนามหนุ่มสาวเยอะครับและข้อ4เลยนี่พูดถึงอนาคตอาจจะ 20-30 ปีจากนี้ไปเป็นไปได้ว่าเราอาจจะเห็น ดอกเบี้ยติดลบครับญี่ปุ่นดอกเบี้ยติดลบมานานแล้วดอกเบี้ยติดลบคืออะไรเราไม่เคยเจอนะครับก็คือฝากเงินเสียตังค์ทุกวันนี้คุณฝากเงินคุณได้ตังค์ใช่ไหมคุณได้ดอกเบี้ยแต่ด้วยความที่เศรษฐกิจเขาเติบโตช้าลงมากจนเขาต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจคือไม่ต้องการให้คนฝากเงินอีกแล้วต้องการให้คนเอาเงินไปใช้แล้วปัญหาที่ญี่ปุ่นตามมาคือพอดอกเบี้ยติดลบคนก็เลยไม่เอาเงินไปฝากธนาคารจริงด้วยเอาเงินเก็บไว้ในตู้เซฟที่บ้านครับและปัญหาที่ตามมาเลยก็คือโดนโจรปล้นครับประเทศไทยก็มีโอกาสเป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันในอนาคตครับผ่านไปแค่3ข้อเริ่มรู้สึกว่าอยู่ยากยังครับนี่ยังไม่ครบเลยนะมีอีก2ข้อไหวไหมครับถ้าไหวไปต่อกันนะข้อ4งานก็จะไม่มีทำด้วยเพราะ AI แย่งงานหมดแล้วครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยคงได้มีโอกาสเล่น AI อย่างเช่น ChatGPT Gemini วันนี้มันยังทำได้ขนาดนี้ผมขอยกตัวอย่างเดียวแล้วคุณจะเห็นเลยว่าแค่นี้เนี่ยก็ทำให้คนตกงานมหาศาลแล้วครับนั่นก็คือ Sora จากบริษัท OpenAI ครับ Sora เนี่ยเป็นเหมือนซอฟต์แวร์ที่ทำให้ใครก็ได้เลยพิมพ์เข้าไปอยากได้หนังอยากได้วิดีโอเป็นอะไรมันสร้างวิดีโอให้คุณเลยมันจะมีตกงาน2ประเภทด้วยกันทางตรงกับทางอ้อมครับทางตรงก่อนเลยคือทำได้เป็นหนังขนาดนี้เลยอันดับแรกเลยตกงานแล้วคือตากล้องผู้ช่วยตากล้องช่างไฟช่างแต่งหน้าช่างทำผม ไม่มีแล้วนะครับ เวลาถ่ายทำพวกนี้มันต้องมีกองข้าวด้วยนะครับ จากประสบการณ์ที่เคยทำงานด้านนี้มาเนี่ยสมมติว่าหนังหนึ่งเรื่องใช้คน100คน ข้าวก็ต้องมากพอสำหรับคน100คน แต่ตอนนี้คือเนื่องจากมันไม่มีทีมงานนี้แล้วใช่ไหมครับ ร้านข้าวไม่มีก็ไม่มีการซื้อไก่ซื้อหมู ซื้อผักซื้อปลาซื้อข้าวอีกต่อไป ถ้าช่องกล้องไม่มีก็ไม่ต้องใช้กล้อง ไม่ต้องใช้ตัว memory ไม่ต้องใช้ไฟ เห็นไหมครับว่า1วิดีโอที่คุณเห็นที่สร้างโดย AI เนี่ยมันทำให้คนตกงานไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนนะครับ แล้วพอมันมีแบบนี้เยอะๆ มันก็จะโดมิโนสุดท้ายมันก็จะกระทบคุณครับ ย้ำว่าที่คุณเห็นเนี่ยคือเทคโนโลยีวันนี้นะครับ คุณลองนึกภาพว่าผ่านไปจากนี้อีก 10 ปี 20 ปี มันจะทำได้ขนาดไหนครับ ยังไม่จบสุดท้ายมรสุมที่ 5 ภาวะโลกร้อนครับ ภาวะโลกร้อนเนี่ยคนจะชอบคิดว่ามันแค่อากาศร้อน ฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาลเท่านั้นไม่ใช่เลยครับ ต้องบอกว่ามันมีผลกับเศรษฐกิจของประเทศ และมีผลกับการเงินของคุณโดยตรงครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาวะโลกร้อนทำให้เกษตรกรผลิตผลน้อยลงทำให้ประมงแย่ลงครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยคนที่ทำอาชีพด้านนี้เนี่ยมีถึงประมาณเกือบ20% ของประชากรไทย 20% อยู่ไม่ได้ที่เหลือก็อยู่ไม่ได้ครับ อากาศที่มันร้อนขึ้นทำให้คุณเปิดพัดลมและแอร์บ่อยขึ้นด้วยใช่ไหมครับ พอใช้ไฟมากขึ้น ประเทศไทยนำเข้าทั้งน้ำมันทั้งถ่านหิน ซึ่งเอาไว้ผลิตไฟฟ้า ต้นทุนไฟฟ้าก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก และคุณก็จ่ายเงินมากขึ้น ถ้าคุณทำธุรกิจคุณก็ยิ่งต้องจ่ายมากขึ้น เพราะคุณต้องเปิดไฟตลอดจริงไหมครับ นอกจากนั้นทำให้ป่วยง่ายขึ้นด้วย เพราะอากาศที่ร้อนทำให้คนป่วยง่ายขึ้น ยังไม่รวมว่ามันก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนที่หนักขึ้นกว่าอีก นึกภาพป่าแห้งๆ แล้วแดดแรงๆ ไฟไหม้ครับ เกิดอะไรต่อมา PM 2.5 ครับ ถ้ามันเปรียบนะ 5 มรสุมเนี่ยคุณนึกภาพขึ้นเป็น100 เมตรแล้วมา 5 ด้านพร้อมกัน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วก็คนไทยตอนนี้ครับ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยหมดเวลากินบุญเก่าแล้วครับ จากนี้ไปต้องสร้างบุญใหม่แล้วครับ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ครับ และนี่คือ 5 มรสุมที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะตอนนี้นะครับ ทีนี้ผมอยากจะฟังจากทุกคนบ้างจังเลยนะครับว่าจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างคอมเมนต์ได้เลยเต็มที่ข้างล่างนะครับ หรือว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างไหมที่คุณคิดว่ามันเป็นปัญหาของประเทศไทย แต่ว่าอาจจะพูดไม่ครอบคลุมนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์ไปพร้อมๆกันครับ ตอนนี้มันได้เวลาที่พวกเราทั้งหมดเนี่ยต้องมาร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศไทย และนี่คือ Money Matters ในสัปดาห์นี้ครับ ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีนะครับ อยากให้คนเห็นเยอะๆเนาะช่วยพวกเราได้ด้วยการกดไลค์ได้แน่กด Super Thanks แชร์ให้เพื่อนๆได้ครับ เห็นว่าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ส่งให้เขาได้เลยครับ และถ้าคุณอยากได้เนื้อหาแบบนี้ทุกสัปดาห์แนะนำว่ากด subscribe และกดกระดิ่งไว้ครับ จะได้ไม่พลาด Money Matters เลยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้า โชคดีครับ สวัสดีครับ